สองคนมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ มาจากไหนกันครับเนี่ย
ดอนเมืองครับ ขึ้นรถไฟสายสีแดงมา
ตอนนี้เรา
จากสมคา
ก็มากันครบแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะต่อ
เราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
จะไปสามย่านมิตรทาวน์ครับเราจะไปโดยการขึ้นรถใต้ดิน
ไม่ค่อย
ที่ไหนบางซื่อ
สามย่านมิตรทาวน์ก็คือสามย่านตอนนี้เราอยู่บางซื่อ ก็จะขึ้นรถไฟใต้ดินไปนะครับไปโผล่ที่สามย่านมิตรทาวน์
ก่อนอื่นเนี่ยจักรยานพับต้องทำไงก่อน
พับครับ พับไม่ยากครับจักรยานพับพับง่ายมาก
ปั๊มไงฮะ
สามจังหวะ
หนึ่ง สอง
เสร็จแล้วครับ
นะครับ แล้วก็จะเป็นแลมโบ้ยกลงกันไปนะฮะ
ได้
เราจะเข็นยังไงครับเนี่ย
แต่ตรงนี้
ต้องดึงเบาะไหม
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงตรงนี้เราต้องยกไปก่อนเพราะเราเป็นบันไดเลื่อน
โอเค เดี๋ยวเราจะลง MRT กันนะครับ เจอกันข้างล่าง
เดี๋ยวนั่นหลุดเดี๋ยวนี่หลุด แม่เหล็กล้อหน้าหลุดอีกแล้วนะฮะ โอ้ย
ติดช่องเล็กเกิน
นี่ครับ ที่ต้องไปโอนนะ ไปก่อนครับเข้าไปนะ ไม่ได้กดไว้ก่อนดิ
กดค้างกดค้างมัน
ตั้งไว้เดี๋ยวนะเบาๆเบา
เอามาเดี๋ยว เย้ ผ่าน โกโก้ เดี๋ยวผมทำเอง
จับกล้องไว้ด้วยนะ
เราจะเกาะตรงไหนวะเนี่ย
กด เอาแป๊บ กล้องไม่ได้ปิดนะ กล้องไม่ได้ปิด ทุลักทุเลดีวะ
ลองดู
นะทุลักทุเลดีวะเฮ้ย
ตอนนี้ครับเราอยู่
อยู่ไหนครับตอน
ใน MRT นะครับ
MRT ครับ
ไหนจักรยาน
ไปสามย่านมิตรทาวน์
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับ ถึงไหนแล้วครับ
อีก5:30นะยังทันอยู่ มานี่ดิ
จ้าเลย นี่ ขอบคุณครับ เอาไปของครับ จุฬาใช่ปะ วันนี้เราก็มาถึงแล้ว
สามย่านมิตรทาวน์นะ
สามย่านมิตรทาวน์
อยู่ข้างๆนิติศาสตร์จุฬานะฮะ
วันนี้ก็
วันนี้เขาจะมาชุมนุมจักรยานกันเห็นมี
อากาศก็ถือว่าโอเคครับ
จักรยานดาฮอนล้วนๆนะฮะหลากหลายยี่ห้อเลยนะฮะ
เพราะดาว
นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วนะครับ หลังจาก ฝ่า คนที่แออัดมากนะครับ ใน MRT แล้วก็รถไฟฟ้านะครับ
ให้เห็นว่าเป็นมิตรทาวน์
โอเค
ต้องเอาจักรยาน
ก็รอ คนมาครบครับ ก็เตรียม ล้อหมุน
นี่รถเริ่มมาเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็จะทยอยมาเรื่อยๆ
มีรุ่นไหนบ้างมีรุ่นไหนบ้าง
ก็ที่เห็นนะครับ มีฟาโก้ มีบอร์ดบ็อกซ์ส่วนใหญ่ มีวิช มีล้อเล็กนะครับ แล้วก็มี
<laughs> ว่าไงครับผู้นำทีมศรีสมานวันนี้เรามาอยู่ที่มิตรทาวน์
ต้องมาแบบไม่เปิดตัวก่อน
วันนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์เรียบร้อยครับก็นี้ก็เดี๋ยวรอ
เรามางานอะไรกันเนี่ยทำไมมีแต่ดาฮอนเนี่ย
ก็เป็นงานของ NAVA BIKE นะครับ แล้วก็เขาจะจัด ไปชมแสงสีวันคริสต์มาส ในเมืองกรุงเทพนี่แหละนะ แล้วก็แต่ว่าเรามาครั้งแรกคือมันจะมีแจกเสื้อด้วย เราต้องลงทะเบียนก่อน
เรายังไม่ได้เสื้อเลยเราตอนนี้เราก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อทีมมานะ
จ้าเสื้อ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยสีน้ำเงินคือเขาเคยปั่นกันมาแล้วแต่เรายังไม่เคยนะครับ
อ๋อ นี่ใช่ไหม
เราจะมาเอาเสื้อตัวนี้ คือถ้าเราได้เสื้อเราก็เสร็จภารกิจแล้วแหละสำเร็จ
คืออะไรเสื้อมีป้ายธงชาติ
คือคำว่าเสื้อเขาแจกฟรีครับ ถ้าเราได้ปุ๊บเราก็ mission complete
ไม่ใช่คอมพิว
แจกเสื้อเสร็จก็กลับเลย
กลับเลยใช่ไหมฮะ
กลับเลยกลับได้ถือว่าเราเป็นสมาชิกนาวาไบแล้วเรียบร้อย
อ่าฮะ เรียบร้อยนะ
<laughs> นี่คือเป้าหมายของเราที่แท้จริง
หนึ่งใน60นะฮะ
เพราะวันนี้เขามีแค่60
เนี่ย
คันนะครับ
อ๋อหน้าหนึ่ง
เฉพาะ Dahon
ครับ
เฉพาะ Dahon เท่านั้น
จะใส่กี่ทุ่มไม่รู้ฮะก็มาร่วมสนุกกันนะครับ นะใช่ไหม
ตามกำหนดการเขาเขียนว่า 4 ทุ่มนะ
ครับ
ก็เดาได้แหละว่าน่าจะเป็นรอบนี้แหละ
นะ
เดี๋ยวผมนี่ผมแฟนคลับแค่ไหนเนี่ยผมใส่หมวก
เซ็นทรัลเวิลด์ <laughs>
G-Horse ของเนี่ยร้านเขาเลยนะเนี่ย
นาวาไบใช่ไหม
แล้ววันนี้มีรถอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
แฟนคลับ
ก็จะเป็น Dahon อย่างเดียวดาฮอน only
ตัวยงนะแฟนตัวยง
ออลลี่ฮะ
มีหลายรุ่นแต่เป็นแบบ
นี่เราก็ได้เสื้อเขาแล้วนะครับ เสื้อใช่ไหมเสื้อ
ตอนนี้เราได้เสื้อแล้วครับ
เสื้อแล้วได้เสื้อเรียบร้อยแล้ว
Mission Complete
Mission Complete เนี่ยได้เสื้อเรียบร้อยแล้วครับตัน
ครับ
ได้เสื้อเรียบร้อยแล้ว โปเต้ได้เสื้อยังแต่แม่งไม่ยอมใส่
เสื้อสวยนะครับ
เสื้อสวยนะเสื้อสวยนะ
เนี่ยครับ บรรดาสาวก dahon ทั้งหลาย
นี่ครับตอนนี้ก็เราก็ใกล้จะปั่นแล้วฮะ พี่บนเราใกล้จะปั่นยังครับ
ใกล้แล้วตอนนี้ประชาชื่นมาถึงแล้วนะครับ ก็ ประชาชื่นจะเป็นทีมที่จะนำในวันนี้ตอนขากลับน่าจะหนาวๆด้วยซ้ำเลย
หนาว
แต่นี้ก็มาดูแสงสีในเมืองตอนนี้ ใจกลางเมืองเลยสามย่านสังเกตนะนี่ตึก
เอาไปครับเป็นทริป night trip ด้วยนะฮะ
Night trip night trip
โอ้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 
เลี้ยงแถว
ก็ ตอนนี้เราก็ถึงจุดพักแรกนะที่ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ LH Bank นะครับ ถนนสาทร อีกจุดหนึ่งที่เขาประดับไฟคริสต์มาสนะครับ ก็สวยสวยอยู่
สวยไหมสวยนะ
รถจะเยอะหน่อยนะ
รถจักรยานจอดจักรยานจอดกันเต็มเลย
อันนี้รถเยอะ
แค่แบบมันโอเค แล้วก็ตัดฝักซะ
เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
Our finest gifts we bring,
โอ้ สูงมาก
ถ้าเราแบบพอใจนะเราเลือกก่อนได้นะ ผมคิดว่าเขาคงไปถึงในสาม
โอเคฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนแล้วครับ กัปตัน
เนี่ยครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
เราปั่นมาถึงเซ็นทรัลเวิลด์กันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ปีใหม่
ก่อนปีใหม่
ตอนนี้ก็
วันนี้ดาคอนมาเทียบเลยนะ60 คันได้โดยประมาณนะอย่างเงี้ย
รูปสวยๆเยอะ
มีแต่ดาฮอน
เนี่ยเยอะเลยเยอะเลยเนี่ยเยอะเลยเนี่ยเยอะเลย โอเค เดี๋ยวว่ากันต่อครับ เดี๋ยวเขาจะไปถ่ายรูปกันนะฮะ
ลอง มาเป็นกอง กองครับ